เออแล้วสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับกับคุณพี
คิดว่าวิ่งจะโดนคิดว่าวิ่งจะไม่โดนเหรอ
เราก็จะมาเล่น Minecraft ชีวิตรอดกันต่อเลยนะฮะ
ไอ้เหี้ยอย่าดิ
ไม่เอา อย่าเฮียอะไรไม่ได้แต่งงานกันเลยเฮียแม่งเอาควยมาโดนหน้าเลย ควยสกปรกไอ้เฮีย
กลัวโดนหน้า
โดนหน้าไปเนี่ย
ไม่คิด
นอนขาดเตียงกันหนึ่งอะ
ไม่เป็นไรหรอก
หาดิ
เอ็งก็ขาบดิ
ว้าย
เอ็งอยู่บ้านอะ
ไม่อยู่บ้าน
ไม่มีแก่ครับ
มีว่ะ
เอ็ง มีว่ะ
มันเตียงว่ะ
เออมีบล็อกแก่สีดำอยู่
สามอัน
3 อัน
ผมหาทรายมาให้บึมเลยฮะ
ที่กูสงบที่สุด
เดี๋ยว พักนี้เราจะทำอะไรกันดี ไปนรก
ครับผมจะไปผมอยากไปนรกมาก
ไปปะทะกับแกแล้วกัน เราจะทำอะไรกันดี
ไอตัวลอยๆสีขาวปะ
ครับไปนรกกันไหมครับไปปั๊มทองกันนะครับ
เออ มีด้วย
นี่ดิไอพริกหมูไงค่ะได้เศษทอง
แล้วเราก็จะโดนมาไล่ฆ่าไหม
แล้วก็เอาดาบ
ใช่โดนแน่
มันเราต้องไปตีมันก่อนมัน
เฮ้ยกูไม่มีดาบอ่ะใครก็ได้เอาดาบมาให้กูหน่อย
ก็ครับดิครับครับไม่เป็นเหรอครับ
ครับอย่าให้ไปโชว์หมาครับ
เออ
ก่อนบอกเขาเสียใจเออ
อะไรวะ
ใครมันวางบอกวะ วางมันเนี่ย โอ๊ยเกี่ยวตั้นอยู่หน้าบ้าน
โอ๊ย
เอ้ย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 
เจ้าดาบมาจากไหนขอยืมบัคดิ
ขอเพชรสักสองอันได้ไหม
ไม่ได้เอาไปทำอะไรดาบ
ขอยืมบัคดิ
เออ
ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้
เฮ้ยขอด้วยดิ
ชีคบักสองอันเลย
บัคดาบเหรอ
เออ